มาครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วง Road to Summer Slam นะครับเราก็จะทำการหยิบแมตช์ในอดีตที่คิดถึงที่อยู่ในศึก
I'm sure Saxton's pleased with this guy as our referee.
Summer Slam ในปีต่างๆนะครับมาเล่นกันนะ โดยวันนี้เราเริ่มกันที่ Summer Slam ปี 97 นะครับ เป็นแมตช์การเจอกันระหว่าง Bret Hitman Hart ครับ ปะทะกับ The Undertaker โดยเรารับหน้าที่เป็นกรรมการพิเศษในวันนี้นะครับ ชอนไมเคิล ครับ
Well, this is certainly not the first time we've seen HBK serve as our special guest referee.
เป็นแมตช์การ ปล้ำชิงแชมป์ WWE ใน ยุคนั้นด้วยนะฮะ
Yeah, but unfortunately, in the
โดยแมตช์นี้มีการเดิมพันด้วยนะครับ ถ้า Bret Hitman Hart แพ้นะฮะ จะไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นปล้ำในอเมริกาอีกต่อไปครับ
He is the greatest
รวมถึงถ้าชอนไมเคิลมีการตุกติกนะครับ หรือว่ามีการตัดสินที่ลำเอียงนะครับ ชอนไมเคิลก็จะไม่มีสิทธิ์ปล้ำในอเมริกาด้วยเช่นกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นการเดิมพันที่เขา เนื้อเรื่องในยุคนั้นนะ ดูว่าวันนี้เราจะตัดสินอย่าง เที่ยงธรรมได้ดีแค่ไหนนะครับ มาแล้วครับ SummerSlam ปี 97 นี่เหมือนว่าจะไปปล้ำที่แคนาดาเนี่ยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด
Evil
อันนี้ก็เป็นเจ้าบ้านไปเลยนะครับ
has arrived.
เบรต ฮิตแมนฮาร์ทมาแล้วครับพี่สัปเหร่อ
And more demonic Undertaker.
มาเลยครับ นักมวยปล้ำที่
With an entire ministry of men
ใช้ เวลาเปิดตัวนาน ที่สุดในสมาคม
looking to do his bidding.
ไม่รู้มีใครนานกว่านี้หรือเปล่านะ เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในกิมมิคเหนือธรรมชาตินะครับ มาวันนี้ชิงแชมป์โลก WWE นะครับ
You can see it in everyone's eyes. They all
เป็นแชมป์ World Heavyweight
want this championship.
ปี 97 นะ ได้เวลา สั่นระฆังครับ
History has shown that in
เริ่ม ปล้ำ
WWE, when a superstar ends up officiating a rival's match, there's
เบร ตฮาร์ทเปิดก่อนเลย DDT
exactly going to be called square down the middle.
กดเลย ครับ
Let's see if history repeats itself.
1
For the sake of fair competition,
2 ได้แค่ 2 ครับพี่
I hope you're wrong, Michael. And the referee is not playing favorites here.
แหม เอาถีบ ครับ
He's right on top of the action, calling it down the middle.
เราจะพยายามเป็น กรรมการที่ดีที่สุด
Textbook fireman's carry takeover.
ไม่งั้นเราจะอดปล้ำใน อเมริกาต่อไป DDT อีกรอบครับ
DDT.
แต่ว่าก่อนตัดสินขอยืดหน่อยแล้ว กัน
Looks like his ego's only grown as a referee. He needs to pay attention to the match.
เอาพนันเตะหลังกันไป ครับ
Hitman staying on the attack. Yeah, Hitman's bringing immense pain to The Undertaker.
เฮ้ย เตือนเบรตฮาร์ทขวางลำ ตัว เล่นงานต่อครับ เฮ้ย อันเดอ ร์เท เกอร์ยังไม่ได้ตอบโต้เลยครับ
And here we go now. High elbow right on the knee.
ยังไม่ได้สวนเลยนะ
Despite his impressive agility, Undertaker unable to avoid that. Solid results on that one for Hitman.
เล่นงาน ต่อไป
Oh, man, right to the arm.
เบรตฮาร์ทยืด
Hyperextend your elbow.
เดี๋ยวพี่ใจเย็น เขาติดตันพี่ไม่เห็นเหรอ
Not happy with something. That's obvious.
ถอยไปก่อน แหมให้เขาได้สู้บ้าง
Climbing to the top rope.
ครับ เบรตฮาร์ทขึ้นเชือกครับ เฮ้ย ลงมา มันอันตรายกระโดดทุบ
Coming. Diving here. Here's a pin for the title.
กดเลยครับ 1 2 เอา
And he powers out. And that was an honest count.
เฮ้ย ทำไมระดับความดี
No one can argue that.
ลดวะ
Pay attention to the referee's excellent positioning. Footage from This should be used at the Performance Center.
ไม่ได้ครับ Undertaker เหวี่ยงเข้าเชือก หลบไปจับเสย back body drop
For the championship.
Undertaker กดบ้างครับ 1 2 เอ้า
Pushes through after two.
นับแบบนี้ยังลดอยู่ครับ
With that count.
เฮ้ย มัน
Certainly can't complain about the officiating on that pin count.
น่าจะต้องช้ากว่านี้หรือเปล่า เอาไปโขกกับ turnbuckle เฮ้ย ติดมุมออกมา
Dismantling the arm in the corner.
ติดมุมพี่เทเกอร์
Pulverizing the arm is a great way to create an advantage.
พี่เทเกอร์ มันติดมุมพี่ไม่ เห็นเหรอ
Basically forcing your opponent to fight one-handed.
เดี๋ยวกรรมการ สั่งปรับเลยนี่ อ้าว
Kick to the gut.
เล่นงานต่อครับ
Oh, brutal forearm.
ชูมือเลยเทเกอร์ นี่กูก็ชูได้เหมือนกัน
Guest official has got to be kidding.
แต่ชูขึ้นมานิดเดียว
What is he doing? Big forearm.
เล่นงานต่อครับ เบรทฮาร์ทเหวี่ยงเทเกอร์เข้าเชือก เข่าดักไม่ได้โดน ศอก
Man never saw that coming. Put into the corner now.
ติดมุมอีกแล้ว
Wicked clothesline.
ปั๊มครับ clothesline
Oh, what a leg drop.
ทิ้งขา กดไหม
Hart has flight in mind.
ยังนะ เบรทฮาร์ทขึ้นเชือกครับ เฮ้ย บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าขึ้นเชือก อ้าวทิ้งศอก
Good Lord. And the pressure being put on the Phenom there.
กดครับ มา
Yeah, as Bret's in-ring IQ proves once again to be on a whole other level.
1 เอาช้าไป อีก เฮ้ย
He's counting too slow.
เอาใจยาก เอาเบรทฮาร์ทอะไรเอา
And now targeting the official.
เบรทฮาร์ทมันต่อยกรรมการเฉย เฮ้ย มึง ได้
The guest referee doing some jaw jacking.
มา เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ต่อย
Able to interrupt the
ต่อยครับนี่ต่อยเลย เฮ้ย
here. Oh, come on. We know the history between them, but that was ridiculous.
Chokeslam ครับ แค่นี้ก็น่าจะอดปล้ำในอเมริกาแล้วเนี่ย 2 ยังครับ ได้แค่ 2แบบนี้
And you can't argue with the referee's count.
ได้
Our special referee doing the zebra stripes proud.
แหม เบ รทฮาร์ทไม่พอใจต่อยกรรมการเฉยเมื่อกี้
Up on the turnbuckle now.
จับขึ้นนั่ง Undertaker ต่อย
Hart wasting no motion on the counter.
เฮ้ยพี่ลงมาเถอะเชือกนั้นมันอันตราย
The Hitman
เอาเบรทฮาร์ทจัดการ
with an excellently executed
Piledriver
pile driver.
Piledriver เสร็จกูก็นอนดินี่
Hart's unmatched technical acumen.
ลำเอียงพอไหม ไม่ นับ
He can tie up an opponent in almost any situation.
ไม่นับ
The Hitman moves so fast, so crisp, and that's why he's the excellence of execution.
เอาไง เมื่อ กี้มึงต่อยกูเบรทฮาร์ท เมื่อกี้ เล่นกรรมการนะ
The official letting everyone know who the law is in this match.
ไม่ได้ พี่ แม่ เบรทฮาร์ทบอกกูไม่ฟังมึงหรอก เอาโดนเทเกอร์กระตุกครับ
Call me the hot shot. He returns to the ring.
แม่กำลังจะนับ
Oh no,
อ้าวเบรทฮาร์ทจับ บิดครับ
possibly setting up for a submission maneuver.
บิดเป็น submission เฮ้ยพี่ยอมไหมเทเกอร์
It is the abdominal stretch.
เทเกอร์ยอมไหม
Grabbing the
ยังครับ เทเกอร์ยังไม่ยอม
sharp elbows.
เทเกอร์จับเบรทฮาร์ททุ่ม
And a hip toss to escape.
โอ้ย แม่แค่นี้เราก็น่าจะโดนแบนไปแล้วเนี่ย
Come on. What the hell is this Doing.
ตุกติกอันเดอร์เทเกอร์จับ Tombstone
And
Piledriver เรียบร้อย
Tombstone.
กดไหม ครับ
Taker's about to end another fight.
อ่ะกดเลย มันติดเชือกครับ
Why did the referee call for a break there?
พี่ เมื่อกี้ผมเห็นขาเขาโดนเชือกอันเดอร์เทเกอร์บอกกู
That was completely unnecessary.
เริ่มเซ็งแล้ว
Big shot to the leg.
กรรมการอะไรวะเนี่ย
And if we can touch on the officiating
ทิ้งขารอบที่ 2ไม่โดนครับเบรทฮาร์ดหลบได้
has been a complete miscarriage of justice.
เราก็ช่วย ทั้งคู่นะ
Really living up to that blind ref stereotype.
Neckbreaker ครับ
Shawn is one of the greatest of all time as a competitor,
เบรทฮาร์ดรอจังหวะ
but his officiating has been...
รอจังหวะกรรมการก็รอเหมือนกันนอนรอเอาเบรทฮาร์ดใส่ Sharpshooter ครับ
Away.
เฮ้ย Sharpshooter ยอมไหมเทเกอร์
Sharpshooter!
ยอมไหม
So is Hart going to tap
ยังครับยัง
the sharpshooter?
อันเดอร์เทเกอร์ยังแก้ท่าได้
Counter.
เบรทฮาร์ดอีกรอบไหม
Step through.
อีกรอบครับ
Comes Bret Hart, sharpshooter!
อีกรอบ Sharpshooter เฮ้ยเดี๋ยวกูมองอะไรวะเนี่ย
Bret's got the sharpshooter locked in. He wins with a devastating submission.
เอา tap out แล้วครับไม่ได้กูไม่ตัดสิน
Call for the damn bell.
ให้ปล้ำต่อไป
This is ridiculous.
เอา โอ้โห เราจะโดนเปลี่ยนตัวครับอีกนิดเดียว
The power has to be taken out of the referee's hands at this point.
อีกนิดเดียวเราโดนเปลี่ยนตัวเลยครับ โอ้เบรทฮาร์ดเข่า
Who won the race? Pay attention to the championship.
กระแทกเบรทฮาร์ดกดครับมาตั้งใจเอาไงเทเกอร์เอาไงโอ้โหต้อง3ครับ
Champion is officially crowned. Here is your winner,
เบรทฮาร์ด
new WWE.
เอาโยนให้เลยชอนไมเคิลบอกมึงชนะมึงชนะไปกูอารมณ์เสียละก็ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับแมตช์ดังในอดีตนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับเจอกันใหม่แมตช์หน้า
This one, I
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
gonna play out. It looks like
เอาเบรทฮาร์ดต่อยกรรมการนี่ทุบหลังเลย
Becoming a participant?
อีกทีการแก้แค้นแบบนี้แหละถึงจะยุติธรรมนี่เปลี่ยนเฮ้ยมากดดิ1 2ยังครับ
Important kick
แหมตอนนี้เราเริ่มเขาดาวการเปลี่ยนตัวกรรมการแล้วครับ
that moment.
เอากำลังจะนับนี่กูเป็นกรรมการของจริงมึงของปลอมออกไปอะไรวะกูก็ตัดสินยุติธรรมสุดแล้วเนี่ย
The last guy,
ก็มันต่อยกูก่อนนะ
Anybody could be
เอากรรมการเถียงกันครับแกมันของเก๊แค่เอาเสื้อมาใส่เฉยๆโอ้โหชอนเซ็งเลย
This official
โดนปลดครับ
Now that's what I said to you.
โดนปลดออกจากตำแหน่งได้มึงเปลี่ยนตัวกูใช่ไหมนี่เอาโดนกรรมการยังไงไล่ออกไปเลยครับโอ้โหแค่กวนนิดเดียวเองกรรมการขอโทษ